สวัสดีครับ อยู่กับช่องศรายุธ คลิ้งคล้ายครับ นี่ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปไถร่องผักกันครับ พ่อก็ไปติดเครื่องเสียงที่โรงเรียนพรหมพินิจชัยบุรี 2 คืน 2 วันนะครับ 3 คืนนะ ไปนอนอยู่ นอนเฝ้า เนี่ยครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องส้มไปนะครับ นี่วิดีโอสั่นนะครับ ใช้อีกเครื่องถ่ายครับ อันนี้ลองดู <coughs> เนี่ยครับ หน้าบ้านเขาก็ทำถนนครับ เดี๋ยวมัดไว้ก่อน ผ้าปิดหัวครับ วันนี้สองสามเจ้านะครับ โอ้ย แป๊บหนึ่งครับ วันนี้ไถสองเจ้านะครับ แล้วก็ เดี๋ยวดูก่อน ไม่รู้ว่าจะไปหมดไหมวันนี้ อัดจาระบีแล้วครับ อัดจาระบีเช็ครถเรียบร้อยครับ โอเค ก็เกียร์ถอยเลย ไปเบล ไปโรงพยาบาลทีมไป ขึ้นบนรถไถนี่ ไปเร็วเบล ไปโรงพยาบาลทีม เดี๋ยวพาน้องไปโรงพยาบาลทีม น้องฟ้าก็เสียอยู่เนาะ ขึ้นรถไถ ไม่พาโทรศัพท์เหรอ โทรศัพท์แม่ไม่พาไปเลย ไม่เลยโทรศัพท์เหรอ น้องฟ้าก็เสียอยู่ครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นเกี่ยวกับเครื่องครับ ผมขับน้ำแห้งวันก่อน แล้วก็มันก็อาการสตาร์ทไม่ติดครับ เดี๋ยวลอง เดี๋ยวมีเวลาค่อยรื้อครับ ไม่ค่อยมีเวลา เตือนดีตัวได้ไหม สั่นหน่อยเนาะ เดี๋ยวใส่น้ำมันสัก 500 ครับ ทีมไม่อยู่บ่ ทีมก็ไปที่กีฬานู่นแหละ ก็บอกแกทีนี้ นู่นแม่แกอยู่เหรอ อยู่แม่แกเหรอ ทีมก็ไปแข่งกีฬาใช่ ตามถนน